ดูดวงชาวราศีพฤษภ อิจฉาตาร้อนระวังคนปากหวานก้นเปรี้ยว นะครับปากหวานนี่น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาแบบนี้ใครๆก็อิจฉา แต่อิจฉาอย่างเดียวไม่ว่ามาอิจฉาริษยาตาร้อนนี่สิถ้าผมคนอิจฉาเป็นเรื่องปกติใครๆก็บอกอ๋อฉันยังไม่ได้ดีด้วยบุญกุศลวาสนาฉันยังไม่ได้ได้ดีเมื่อไหร่จะได้ดีอยากจะได้เหมือนเขาจังนะแต่ไม่ตาร้อนไง ครับผมแต่ว่าในลักษณะแบบนี้มันตาร้อนมันจะกลั่นแกล้งเหยียบย่ำท่านให้จมดินปากหวานก้นเปรี้ยวเพราะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับผม ครับผมโชคชะตาของคุณครับผมตกตำแหน่งพระราชาส่งมอบถ้วย ครับผมไพ่บ่งบอกในโชคชะตาการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งหายประเพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งยาจก ครับผมมีโอกาสทองเข้ามาน้อยแต่ก็ยังมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีปากหวานก้นเปรี้ยวระวังคนแบบนี้เอาไว้แล้วกัน นะผมนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษา ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบเดอะซันบังเกิดขึ้นในโชคชะตา แสงสว่างมนจันทรานะครับส่งมอบดวงแก้วมณี นะครับ The World บังเกิดชะตาชีวิตรับทรัพย์จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จการที่ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้นการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงดวงบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ยิ่งนัก ไฮพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการส่งมอบเหรียญทองเหรียญใหญ่เบิ่ม ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหวานเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ Hermit เกิดขึ้นในโชคชะตาบ่งบอกถึงการส่องหาแสงสว่างหาหนทางหาเรื่องราวดีๆเพราะฉะนั้น ท่านเป็นคนที่คนค้นหาเรื่องราวต่างๆแต่อีกคนกลับไม่ค้นหาแต่กลับต้องการทำเลียนแบบท่านทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้มันถูกต้องเหรอครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดย่ำแย่กับใครบางคนเหมือนมีดมันปักตรงกลางใจ นะครับผมอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างพอท่านท่านทำได้ดีเขาจะทำดีเหมือนกันจะดีกว่าท่านด้วยซ้ำไปจะเลียนแบบ นะผมและเหยียบย่ำอย่างนี้มันใช่คนประเภทนี้เลยไหมนะผมอิจฉาตาร้อน นะผมการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแล้วผม The Moon บังเกิดไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสตกตำแหน่งมนจันทรา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงการส่งมอบถ้วยทองการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการชิงไหวชิงพริบคบไม่ได้กับคนประเภทพวกนี้ นะผมปัญหาต่างๆมันทำให้ท่านอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขทำในสิ่งที่ท่านชอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่ นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นมันเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นทุ่งข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ชะตาชีวิตรับทรัพย์เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งม้าพยองนะผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตานะครับวงล้อแห่งวัฏจักร จัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะตกตำแหน่งครอบครัวเพราะฉะนั้นท่านจงไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ดวงแบบนี้ดวงอภิมหาเศรษฐีจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะรวยรวยรวย ครับผม การฮึกเหิมการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาจะส่งมอบถ้วยทองเพราะฉะนั้นปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียนอย่ารอช้านะครับผมยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาอย่ารอช้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาชาวราศีพฤษภ นะครับผมชาวราศีพฤษภรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความมั่นคง และโอกาสในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งดวงดาวส่งผลให้คุณมีความอดทนมุ่งมั่น และมีสมาธิในการทำงานสูงอย่างไรก็ตาม ต้องระวังความดื้อรั้น และการยึดติดกับวิธีการเดิมๆมากเกินไปการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการปรับตัวจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และพลังในการทำงานสูง เป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว หรือเริ่มต้นโครงการที่ต้องใช้ความอดทน และความมุ่งมั่นความสามารถในการจัดการและความละเอียดรอบคอบของคุณจะเป็นที่ชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ตามควรระวังการยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆมากเกินไปการเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทาย หรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในที่ทำงานเช่นการปรับเปลี่ยนนโยบาย หรือโครงสร้างองค์กรแต่ด้วยความอดทนและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความเป็นผู้นำและความสามารถในการแก้ไขปัญหา ปลายเดือนดวงด้านการงานจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ผลงานที่คุณทุ่มเทไว้จะเริ่มเป็นที่ประจักษ์อาจได้รับการยอมรับหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ เป็นช่วงที่เหมาะกับการขอเลื่อนตำแหน่งหรือเจรจาเรื่องเงินเดือนหากกำลังมองหางานใหม่ ช่วงนี้มีโอกาสดีที่จะได้งานที่มั่นคง และตรงกับความสามารถของคุณ ด้านการเงิน ต้นเดือนการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนระยะยาวหรือรายได้จากทรัพย์สิน แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสร้างวินัยทางการเงิน กลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทำให้ต้องปรับแผนการเงินใหม่ แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะความสามารถในการจัดการเงินของคุณจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้การทบทวนงบประมาณและหาวิธีเพิ่มรายได้จะช่วยให้สถานการณ์การเงินดีขึ้น ปลายเดือนดวงการเงินจะเริ่มสดใสขึ้นอาจมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือได้รับข้อเสนอทางการเงิน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจการวางแผนการเงินระยะยาวในช่วงนี้จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณ โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางรากฐานความรู้ที่แข็งแกร่ง ต้นเดือนคุณจะมีสมาธิและความมุ่งมั่นในการเรียนสูง เป็นช่วงที่เหมาะกับการทบทวนบทเรียนและเตรียมตัวสอบความอดทนและความละเอียดรอบคอบของคุณจะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดี อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจพบกับความท้าทาย ในการเรียนเช่นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสอน หรือการเพิ่มเติมเนื้อหาที่ยากแต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีการขอคำแนะนำจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้นจะเป็นประโยชน์มาก ปลายเดือนผลการเรียนของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดความพยายามที่ทุ่มเทมาตลอด จะเริ่มให้ผลคุณอาจได้รับคำชม จากอาจารย์หรือได้คะแนนดีในการสอบเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนการศึกษาในอนาคต หรือการสมัครทุนการศึกษาโดยเฉพาะในสาขาที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและความอดทนสูง ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีทั้งความมั่นคง และโอกาสในการเติบโตต้นเดือนยอดขายอาจจะคงที่หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่คุณจะสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิมได้เป็นอย่างดีความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงของธุรกิจคุณจะเป็นจุดแข็งที่ดึงดูดลูกค้า ช่วงกลางเดือนอาจพบกับความท้าทายบางประการเช่นการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมขององค์ลูกค้าแต่ด้วยความอดทนและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีการให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้าหรือบริการและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ปลายเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างชัดเจนยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงอาจมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ หรือได้รับคำสั่งซื้อ ในปริมาณมากเป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายธุรกิจ หรือลงทุนในอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและวางแผนอย่างระมัดระวังก่อนตัดสินใจ เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภควรวางแผนอย่างรอบคอบ และระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่า อาจมีความล่าช้าหรือการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางกระทันหัน ควรเผื่อเวลาและเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ หากเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจควรเตรียมตัวให้พร้อมและศึกษาข้อมูลให้ละเอียดความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงของคุณจะช่วยสร้างความประทับใจให้กับคู่ค้าหรือลูกค้าอาจมีโอกาสได้ทำสัญญาระยะยาวหรือสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่มั่นคง สำหรับการเดินทางเพื่อพักผ่อน ควรเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่เงียบสงบ และใกล้ชิดธรรมชาติ การเดินทางในช่วงนี้อาจช่วยให้คุณได้พักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานอย่างแท้จริงแต่ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพและความปลอดภัย โดยเฉพาะหากเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ช่วงปลายเดือนดวงด้านการเดินทางจะดีขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนเดินทางในอนาคต หรือหากมีการเดินทางที่วางแผนไว้แล้ว ก็มีแนวโน้มที่จะราบรื่น และประสบความสำเร็จ อาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ หรือได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ จากการเดินทาง โดยสรุปเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความมั่นคง และโอกาสในการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ความอดทนมุ่งมั่น และความละเอียดรอบคอบของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านทั้งการงานการเงินการศึกษา และความสัมพันธ์อย่างไรก็ตาม ควรระวังความดื้อรั้น และการยึดติดกับวิธีการเดิมๆมากเกินไปการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการปรับตัวจะช่วยให้คุณก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้น ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์และความอ่อนโยนมากขึ้น สิ่งนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตรักของคุณอย่างมาก สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้มแข็งและมั่นคงยิ่งขึ้นในเดือนนี้คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคู่ของคุณในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำร่วมกันและเสริมสร้างความผูกพัน การใช้เวลาคุณภาพร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันหรือการวางแผนการพักผ่อนร่วมกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่คุณรู้สึกว่า ต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับชาวพฤษภที่ชอบความมั่นคง และสงบพยายามสื่อสารความต้องการนี้กับคู่ของคุณอย่างนุ่มนวล และเปิดเผยการหาสมดุลระหว่างการใช้เวลาร่วมกันและการมีเวลาส่วนตัวจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องการเงิน หรือความเห็นที่แตกต่างกันในการตัดสินใจบางอย่างใช้ความอดทน และการสื่อสารที่เปิดกว้างในการแก้ไขปัญหาความสามารถในการประนีประนอมของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในช่วงเวลานี้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการลงทุนการซื้อบ้าน หรือการสร้างครอบครัวความมั่นคงทางอารมณ์ และการเงินของคุณจะช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคต สำหรับชาวพฤษภที่โสด เดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของคุณเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นของคุณจะดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นในงานสังคมงานอดิเรก หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือที่เป็นลักษณะเด่นของชาวพฤษภจะเป็นที่ดึงดูดสำหรับคนที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจังอย่างไรก็ตามพยายามเปิดใจให้กว้างและอย่าด่วนตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลที่จะเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ เพราะกลัวความเจ็บปวด หรือการสูญเสียนี่เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้แต่อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางโอกาสที่อาจนำไปสู่ความสุขพยายามก้าวออกจากความสบายใจ และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนสิ่งที่คุณต้องการจริงๆจากความสัมพันธ์ให้ความสำคัญกับคุณค่าและเป้าหมายระยะยาวของคุณอย่ายอมลดมาตรฐานของตัวเองเพียงเพราะต้องการมีคู่ความอดทนและการรักษามาตรฐานของคุณจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพในที่สุด หากคุณพบคนที่รู้สึกว่าใช่อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณแม้ว่า โดยธรรมชาติแล้วชาวพฤษภจะระมัดระวังในเรื่องความรักแต่การเปิดใจและแสดงความจริงใจ อาจนำไปสู่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีความหมาย โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีพฤษภ ในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคง และการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตรักของคุณจงเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองและเปิดใจรับความรักที่คู่ควรกับคุณ